ก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ช่วงนี้เรียนออนไลน์กันเนาะ ในวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการหาโดเมนและเรนจ์ของ R ที่กำหนดมาในรูปแบบบอกเงื่อนไข โดยในคลิปนี้เราจะมาเน้นกันที่การหารนะคะ มาหาโดเมนกันดูไปพร้อมๆกันนะ เริ่มแรกเลยเนี่ยโจทย์จะกำหนด R แบบบอกเงื่อนไขเนี่ยวิธีการหาคือเราทำได้ 3 วิธีเลยนะคะ แต่วิธีหลักๆที่จะสอนในคลิปนี้เนี่ยก็คือวิธีการจัดสมการให้อยู่ในรูป y เท่ากับแล้วก็ x เท่ากับเพื่อหาโดเมนและเรนจ์เดี๋ยวเรามาดูตรงกรอบสี่เหลี่ยมเลยละกัน กรอบสี่เหลี่ยมนี้เห็นไหม ถ้าเราจะหาโดเมนเนี่ยเราต้องจัดให้อยู่ในรูป y เท่ากับ นะคะ ถ้าเราหาโดเมนเราต้องจัดให้อยู่ในรูป y เท่ากับ แต่ถ้าเราจะหาเรนจ์เนี่ยเราต้องจัดให้อยู่ในรูป x เท่ากับ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ข้อ1เนี่ย ข้อแรกเลยบอกว่า จงหาโดเมนและเรนจ์ของ y เท่ากับ x ลบ5ส่วนด้วย 3x บวก2ก็อย่างที่บอกเราจะหาโดเมนขั้นตอนที่1คือเราต้องเขียนให้อยู่ในรูป y เท่ากับ ตอนนี้มันอยู่ในรูป y เท่ากับแล้วนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยเป็น y เท่ากับแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ทำต่อได้เลย โดยเราก็จะหา โดเมนนะคะ หาโดเมน y เท่ากับ x ลบ5ส่วนด้วย 3x บวก2จะเห็นว่ามันเป็นเศษส่วนนะคะ ตอนนี้ วิธีการก็คือเราดูตัวข้างล่าง นะ ตัวข้างล่างหรือตัวส่วนมันเนี่ย ตัวนี้นะคะ 3x บวก2เราพิจารณาตัวด้านล่างหรือตัวส่วน เอาตัวส่วนมาไม่เท่ากับ0เพราะอะไร เพราะเศษส่วนเนี่ย ตัวส่วนจะต้องไม่เท่ากับ0นะ ตัวส่วนจะต้องไม่เท่ากับ0นะคะ ตัวส่วนไม่สามารถเป็น0ได้นะ เราก็เลยเอามาคิดได้ว่า 3x บวก2ไม่เท่ากับ0เพราะฉะนั้นแก้สมการ แก้อสมการนะ อสมการ แก้มาก็จะได้ x ไม่เท่ากับลบ2ส่วน3ข้อนี้ เราก็เลยได้เป็น โดเมนของเราก็คือ โดเมนนะคะ ก็คือจำนวนจริงทุกจำนวน ยกเว้นลบ2ส่วน3แค่นี้เอง นี่ก็เราหาโดเมนได้แล้ว ต่อไปเราจะมาหาเรนจ์กัน มาหาเรนจ์กัน หาเรนจ์ต้องทำยังไง หาเรนจ์เนี่ยเราต้องจัดให้อยู่ในรูป x เท่ากับใช่ไหมเหมือนที่บอกไปในกรอบสี่เหลี่ยมนั้นนะคะ ก็เลยได้ว่าเดี๋ยวเรนจ์ขอใช้เป็นสีชมพูนะ หา เรนจ์ ก็ต้องจัดให้อยู่ในรูป x เท่ากับ อะไรบางอย่าง แล้วค่อยเอามาคิดนะคะ ก็จากสมการเดิม y เท่ากับ x ลบ5ส่วนด้วย 3x บวก2ย้ายขึ้นมาเลย ย้ายอะไร ย้าย 3x บวก2เนี่ยขึ้นมาด้านบน นะคะ ก็จะได้เป็น y คูณกับ 3x บวก2อันนี้ก็จะเหลือ x ลบ5จากนั้นคูณแจกแจงเข้าไปนะ คูณแจกแจงเข้าไป ก็กลายเป็น 3xy บวก 2y เท่ากับ x ลบ5ทำไงต่อคะ ย้ายนะ ย้าย x ไปหา x จะย้ายอะไรดี ในที่นี้ครูก็จะย้าย x หลังมาข้างหน้า ดีไหมเอาไม่เอา เดี๋ยว y เป็นลบ ย้าย อย่างนี้เลย ย้าย x หน้าไปด้านหลังนะคะ ก็เป็น x ลบ 3xy อันนี้ 2y ตัวนั้นเป็นลบ5ลบ5อยู่ข้างหลังเป็นลบ5ย้ายมาข้างหน้าเป็นบวก5โอเคนะ ตามนี้นะคะ แล้วไงต่อ เมื่อได้อย่างนี้แล้ว นักเรียนจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ย เห็นไหมมี x เหมือนกันเลย 2 พจน์นี้ เราสามารถดึง x ออกมาข้างนอกได้นะคะ ก็เลยกลายเป็น 2y บวก5เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ x วงเล็บ เราดึงออกมาแล้ว x ข้างในตัวนี้ก็เลยเหลือ 1 นะคะ ลบกับอะไร ลบกับ 3y ได้มาแบบนี้ จากนั้น เราเนี่ยต้องการให้มันเป็น x อย่างเดียว เราก็ย้ายไอ้ตัวก้อนใหญ่ๆตรงนี้เลยนะคะ มันคูณกับ x อยู่ใช่ไหม เราก็ย้ายไปหาร ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ 2y บวก 5 ส่วนด้วย 1 ลบ 3y ได้มาแบบนี้แล้วทำยังไงต่อ เราก็จะต้องเอาตัวส่วนไปไม่เท่ากับ 0 ใช่ไหม เอาตัวส่วนไปไม่เท่ากับ 0 เนี่ย เอามาคิดต่อเลยนะคะ ก็จะได้ว่า1ลบ 3y ไม่เท่ากับ 0 เนาะ แบบนี้ ย้ายข้างค่ะ 3y อยู่ข้างนั้นเป็นลบ 3y ย้ายมาด้านหลังเป็นบวก 3y ข้างหน้าเหลือ 1 เพราะฉะนั้นย้าย 3 ไปหาร y ก็จะไม่เท่ากับ 1 ส่วน 3 โอเค เวลาเราเขียนตอบเขียนยังไง เราตอบค่าเรนจ์เราก็จะตอบว่า เรนจ์เนี่ย ก็คือ จำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้น1ส่วน3เสร็จตอบจบนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ หาเนาะ1วิธีการนะ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าไอ้เมื่อกี้ วิธีการเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นการหาแบบทั่วไป ทีนี้เรามาดูแบบสูตรลัดดีกว่า แบบสูตรลัด สูตรลัดเนี่ยใช้ได้ในไหน ใช้ได้เมื่อนักเรียนจัดสมการให้อยู่ในรูปนี้ 2 เมื่อจัดเสร็จแล้วจำให้ได้จำสูตรให้ได้แค่นั้นเองนะคะ สูตรลัดของเราไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย บรรทัดเดียวตอบได้เลยเป็นยังไงมาดูสูตรลัดตรงนี้ ถ้า r เนี่ยมีสมการแบบนี้ ax บวก b ส่วนด้วย cx บวก d แล้ว โดเมน ดูโดเมน โดเมนของมันนะคะ โดเมนของมันก็คือ ลบ d ส่วน c โดเมนของมันคือจำนวนจริงทั้งหมดยกเว้นลบ d ส่วน c d มาจากไหนตัวส่วนข้างล่างเลยค่ะ c มาจากไหนก็ตัวส่วนข้างล่างเช่นเดียวกันสัมประสิทธิ์ของตัวแปร นะ ทีนี้มาดูเรนจ์บ้าง เรนจ์ล่ะ เรนจ์คืออะไร เรนจ์ก็คือทุกจำนวนยกเว้น a ส่วน c แต่ย้ำนะคะ นักเรียนต้องจัดให้อยู่ในรูป ax บวก b ส่วนด้วย cx บวก d ต้องจัดให้อยู่ในรูปนี้ อย่างข้อ1เนี่ยเราจะจัดโดยใช้สูตรลัดนะคะ ใช้สูตรลัด สูตรลัดของเราบอกว่าไง เราจะจัดให้อยู่ในรูปสูตรลัดนะ สูตรลัดของเราบอกว่า ax บวก b ส่วนด้วย cx บวก d ใช่ไหม โดเมนเนี่ยเป็นสูตรลัดนะ เปลี่ยนสีปากกาแป๊บ เอาเป็นสีน้ำเงินนะคะ โดเมนเราเนี่ยได้ r ลบด้วยลบ2ส่วน3ใช่ไหมเรามาใช้สูตรลัดกัน สูตรลัดก็คือโดเมนเท่ากับ r ยกเว้นอะไรคะ ยกเว้นลบ d ส่วน c ในที่นี้มันยังไม่ได้อยู่ในรูปไอ a คืออะไรa คือ1ใช่ไหม 1x บวกด้วยลบ5ใช่ไหมคะ ส่วนด้วย 3x บวกด้วย2ตามนี้นะ นี่ก็คือ1คือ a b คือลบ5 c คือ3และ d คือ2นะคะ ตามนี้นะ ก็ยกเว้นลบ d ส่วน c ใช่ไหมก็คือ ลบ นะคะ มาจากไหนมาจากสูตรนะ ลบนะ d ก็คือ2ส่วน3เหมือนกันไหมเป๊ะเลย นะ2อันนี้เหมือนกันเป๊ะเลย ทีนี้เรามาใช้สูตรหาเรนจ์มั่ง เรนจ์คือ RR นะ เป็น R ทุกจำนวน ยกเว้น A ส่วน C A คืออะไร A คือ 1 C คืออะไร C คือ 3 ก็ยกเว้น1ส่วน3นี่เห็นไหม เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ ถ้าเราใช้สูตรก็ใช้ได้ แต่ว่าอยากให้เราใช้ วิธีตรงนะ เข้าใจวิธีตรงแล้วก็ค่อยไปใช้วิธีลัดนะคะเดี๋ยวเรามาใช้สูตรกัน ข้อแรก A คืออะไรพิจารณาก่อน ข้อแรกเนี่ย ตัวอย่างที่2เนี่ย ให้หาโดเมนกับเรนจ์ใช่ไหมเราก็มาเขียนเลย A ก็2x บวก 3 ส่วนด้วย 3x บวกลบ5ใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้ว เราก็ตอบเลย โดเมนก็คือ จำนวนจริงทุกจำนวน ยกเว้นอะไร ยกเว้น ลบ 5ส่วน 3ใช่ไหมคะ ลบ5ส่วน3มันก็คืออะไรลูก มันก็คือ5ส่วน3นั่นแหละ นะ ลบตัวแรกเนี่ย ลบตรงนี้มาจากสูตรนะคะ มาจากสูตรมันเห็นไหม สูตรมันเลยนะ ทีนี้ เรนจ์ล่ะ เรนจ์คือ a ส่วน c ก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้น2ส่วน3เร็วมากเห็นไหม ข้อ2เช่นเดียวกันมาแปลงดู แปลงตรงนี้ ก็เป็น x บวกด้วยลบ5ส่วนด้วย 3x บวกด้วย2 x นี้คือ 1x นะ เดี๋ยวไม่รู้ หาโดเมนก่อนเลย โดเมนคือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้น ลบ2ใช่ไหมลบ d ส่วน c คือ3นี่ เรนจ์ล่ะ เรนจ์ก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้น2ส่วน3ก็คือ โอ้ไม่ใช่สิ ยกเว้น1ส่วน3นะ ยกเว้น1ส่วน3นะคะจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้น1ส่วน3โอเค หมดหรือยัง หมดแล้ว นะ อันนี้ก็จะเป็น ให้ลองทำดูนะคะ อยากให้นักเรียนนะ เอามาลองทำดูก่อน เดี๋ยวครูจะแปะ ไว้ให้ใต้คลิปนะ แล้วเราก็ลองทำดูนะคะ ข้อแรกเนี่ย เรามองเนี่ย เราจะเห็นว่ามันคือ 0x ใช่ไหมบวก 1 ส่วนด้วย 1x บวกลบ2แบบนี้ ถ้าถนัดวิธีตรงทำวิธีตรงนะ ถ้าเขาให้แสดงวิธีทำแสดงวิธีทำด้วย แต่ถ้าไม่มีวิธีทำเราก็คิดแบบลัดๆเลยจะได้เร็วนะคะ เพราะฉะนั้น โดเมนโดเมนเขียน R ทำไม โดเมนคืออะไร โดเมนคือ r ยกเว้นลบ d ส่วน c ลบ d ลบมาจากสูตร d ของเราคือลบ2ส่วน c c คือ 1 ก็เลยได้เป็น r ลบด้วย2 r ลบด้วย 2 นี่คือโดเมน ทีนี้เรนจ์บ้าง เรนจ์คือ r ยกเว้นอะไร ยกเว้น a ส่วน c a คืออะไร a คือ 0 c คือ 1 ก็เลยได้ว่า r ยกเว้น 0 เพราะ 0 ส่วน 1 ได้ 0 นะคะ ข้อ 2 เป็นไงข้อ 2 ข้อ 2 เนี่ยก็ 3x บวก 0 ใช่ไหมส่วนด้วย 1x บวก 5 ถ้าเรามาแปลง แบบนี้แล้วเราก็เอาเข้าสูตรเรา โดเมนก็จะได้เป็น r ทุกจำนวนยกเว้นลบ5ส่วนลบ5ส่วนอะไรลบ5ส่วน 1 ก็คือ r ยกเว้นลบ5นะคะ เป็นทุกจำนวนยกเว้นลบ5ต่อมาเรนจ์ล่ะ เรนจ์ก็เป็นทุกจำนวนยกเว้น 3 ใช่ไหมยกเว้น3ส่วน1ก็คือ3นะคะ อันนี้ก็เป็นการหาแบบเร็วๆอ่ะ อย่างข้อนี้ก็ อย่างข้อ4เนี่ยก็แค่สลับใช่ไหม อย่างมันเป็น3ลบ 5x แล้วก็แปลงเป็นลบ 5x บวก3อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็น 7x บวก4แสดงว่า a คืออะไร a คือลบ5ใช่ไหมคะ b ก็คือ3 c ก็คือ7 d ก็คือ4โอเค นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ พอเท่านี้ โอเค ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ